วันนี้พระภิกษุสงฆ์วัดหนองหัวฟานก็ได้นำญาติโยมมาสักการะหลวงพ่อขาวที่อำเภอ ที่กลางดง ก็มีวันนี้หลวงพ่อบุ้ม หลวงพ่อแดง พระเย็น แล้วก็พระหลุย แล้วก็โยมสากลเป็นโชเฟอร์ขับรถ แล้วโยมชื่ออะไรนะ โยมลืมไปแหละ โยมสายลุง โยมสายลุงกับโยมกาแหววเนาะ กาแหวว ซึ่งเป็นโยมมารดาของพระเย็นได้มาสักการะขอพรบารมีจากหลวงพ่อองค์ขาว ที่อำเภอกลาง ขึ้นตำบลอะไร ฮะ กลางดงปากช่อง กลางดงปากช่อง อนุโมทนาสาธุด้วยกัน วันนี้วันที่เท่าไรหลวงพ่อแดง วันนี้วันที่เท่าไรครับ ฮะ วันนี้วันที่ 22 วันนี้วันที่ 21 ไหมนะ วันนี้วันที่ 21 หรือ 22 21 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกัน สาธุ สาธุ สาธุ